ดีค่ะนักเรียนค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ มาตรากก กด กล แล้วก็กบค่ะ ตัวสะกดหลายตัวนะคะ โดยคุณครูอุไรวรรณโสภาคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรามาดูตัวชี้วัดกันค่ะ อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆ บทร้อยกรองง่ายๆ ได้อย่างถูกต้องและคล่องแคล่วนะคะอธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ค่ะ แผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวได้แก่ มาตรากก กด กบ แล้วก็กลค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบคำถามด้วยนะคะ ภาพแรกนะคะ เราเรียกว่าอะไรคะ เฉลยค่ะ เค้ก แก้วหล่น หล่นอะไรคะ เฉลยค่ะ แตกค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าอะไร เฉลยค่ะ ลูกโลกค่ะ ภาพนี้คือภาพ นกค่ะ นักเรียนขา เค้กแตกลูกโลก นก ทุกคำมีกอไก่เป็นตัวสะกด จัดเป็นคำในมาตรากกนะคะ เรามาดูภาพกันต่อเลยค่ะ สิ่งนี้เราเรียกว่าอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย เห็ดค่ะ ภาพนี้เราเรียกว่า มดค่ะ เลขนี้คือเลข 8 ค่ะ สิ่งนี้เราเรียกมันว่า ขวดนะคะ คำว่าเห็ด มด 8 ขวด ทุกคำมีดอเด็กเป็นตัวสะกด จัดเป็นคำในมาตรากฎนะคะ เรามาดูภาพกันต่อได้เลยค่ะ เราเรียกมันว่าอะไรนะ เอาไว้ไหว้ครูทำดอกไม้ทำอะไรคะ ทำพานนั่นเองค่ะ สิ่งนี้คุณพ่อคุณแม่หนูใช้นะคะ บางคนที่เป็นเด็กก็ยังใช้ค่ะ สิ่งนี้เราเรียกมันว่า แว่นตานะคะ สถานที่นี้คือสถานที่ให้ความรักความอบอุ่น เราเรียกว่า บ้านนะคะ สิ่งที่ตกลงมาทำให้เราตัวเปียกค่ะนักเรียนคะ มันคือ ฝนค่ะ คำว่าพานคำว่าแว่นตาคำว่าบ้านคำว่าฝนนะคะทุกคำมีนอหนูเป็นตัวสะกด จัดเป็นคำในมาตรากลนะคะ เรามาดูภาพประกอบนะคะ จอบ พร้อมกับคำศัพท์ที่เขากำหนดให้ดาบ หาบแอบคำว่าจอบคำว่าดาบคำว่าหาบคำว่าแอบ ทุกคำมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด จัดเป็นคำในมาตรากบ นะคะ เรามาฝึกดูภาพแล้วก็คำศัพท์ด้านล่างได้เลยค่ะ ระลอก แกลลอน แอปเปิ้ล ทะเลสาบสงขลา กากบาท พุทธชาตินะคะสังเกตไหมคะ ว่า ตัวที่เขาเน้นด้วย สีแดง มีมาตราใดบ้าง นะคะมีมาตรากก กดกลและก็กบค่ะ เรามาดูคำศัพท์นะคะ เสิร์ฟอาหารด้านบนค่ะมีภาพประกอบให้ด้วยรถพยาบาล ยูคาลิปตัสนะคะ เรามาดูคำศัพท์ค่ะ โชคชะตา มุกตลก ปิกนิก มัคคุเทศก์ มัคควาน เกียรติยศ มัธยัสถ์ เศรษฐกิจ อัตคัด อเนจอนาถ อุณหภูมิ กันดาร จักรวาล บัญชร สรรเสริญ หรืออ่านว่าสรรเสริญก็ได้นะคะ อาภัพ โพศพ สัปปะคับ ลิปสติก ออฟฟิศค่ะ จบแล้วนะคะนักเรียนค่ะตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะที่นำ การนำเสนอของ PowerPoint จากของหนังสือพวด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ